จักรพันธ์ช็อตนั้นแดงไหม
นั่นแหละ แดง
แดงนะ
แดง
เพราะทีแรกทำไมกรรมการให้เหลืองนะ
สุดท้ายมันคือเรื่องของระยะทางพี่
อ่
อ่ะ
ระยะทางที่จะเป็น
า
อืม
professional foul คือหรือว่า DOGSO อะ
อืม
อ่า
ระยะทางมันไกล
ใช่ประมาณสี่สิบกว่าหลา
ที่ที่ ที่มีโอกาสจะได้ประตูใช่ไหม
ใช่
ใช่
ระยะทางไกลอ่ะโอเคอ่ะ
อันนี้เขาเขาเขาก็เลยแบบมีการสันนิษฐานว่าเฮ้ยลูกเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องถึงแดง แต่ว่าถามว่าให้ได้ไหม
อืม
ถ้าเขามองว่ามันได้ ครบสี่กรณี ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินไงเท่านั้น
ก็ได้ ใช่
อืมแต
เองจะคุยระยะทาง
่ มันมีคำคำหนึ่งที่พี่เพิ่งไปอบรม A license มาไง
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าแล้วการันตีได้ไงว่าระยะทางขนาดเนี้ยเขาจะลากไปยิงไม่ได้
ใช่
หนองบัวพิชยะเจอกับบีจีปทุมซึ่งอันนี้ต้องบอกด้วยด้วยความเคารพว่าเราสามคนก็แสดงความเสียใจด้วยนะกับเหตุการณ์ที่เกิด
ครับ
อ๋อใช่ครับ
ขึ้นที่ที่หนองบัวอ่าอ่านะเหตุการณ์เราทราบกันอยู่แล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยแล้วก็บรรดาญาติผู้เสียชีวิตด้วย
อำเภอนากลาง อ่า
ประตูจากจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ในช่วงครึ่งหลังก็เป็นสามแต้มที่สำคัญมากเพราะเป็นสามแต้มแรกในไทยลีกซีซั่นนี้เลยของหนองบัวพิชยะแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวหนองบัวทุกคนกันแล้วกัน
ครับ
นะกับเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นนะ
แล้วเดี๋ยวนี้จักรพันธ์โดนอีก
ยังนี้โดนใบแดงไปอีก
เออโดน
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เหลือสิบตัวพี่ธงจักรพันธ์ช็อตนั้นแดงไหม
นั่นแหละ สำหรับพี่เหรอ
เออ
แดง
แดงนะ
แดง
เพราะทีแรกทำไมกรรมการให้เหลืองนะแล้วเขา วี อาร์ เหมือน
เอางี้
อ่าอ่าอ่าทำเจ
เหมือนแจ้งมาพี่เจ
อ่าเอางี้กติกาอ่าดูดูดูใหม่นะอ่าดูดูนะ
แตกต่างได้แตกต่างได้อ่าได้
ดูพร้อมกัน เดี๋ยวพี่ต้องดูอีกที เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนใจเพื่อ
เพื่อเปลี่ยนนะอ่ะ
อ่า
เปลี่ยนใจ
เจอธิบายพี่ฟังด้วยนะกดอ่ะ
เอางี้ป้างเข้าไป
นี่
จึง โอเค ตอนเนี้ยมันเข้าข่ายหมดแหละ มันมันมีสี่กรณีใช่ไหม แต่ว่าที่ที่คุยกันอะสุดท้ายมันคือเรื่องของระยะทางพี่
อ่า อ่
อ่ะ
ระยะทางที่จะเป็น
า
อืม
professional foul คือหรือว่า DOGSO อะ
อืม
อ่า
ระยะทางมันไกล
ใช่ประมาณสี่สิบกว่าหลา
ที่ที่ ที่มีโอกาสจะได้ประตูใช่ไหม
ใช่
ใช่
ระยะทางไกลอ่ะโอเคอ่ะ
อันนี้เขาเขาเขาก็เลยแบบมีการสันนิษฐานว่าเฮ้ยลูกเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องถึงแดงแต่ว่าถามว่าให้ได้ไหม
อืม
ถ้าเขามองว่ามันได้ ครบสี่กรณี ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินไงเท่านั้น
ก็ได้ ใช่
อืม
เอง ไม่ไม่ได้เถียงกัน แต่ว่าถ้าเป็นผมมองมองว่าระยะทางมันมันยังไกลไปอยู่
ไกลไป
แล้วก็มันจะมีตัวบีจีอีกตัวเนี่ยประคองมาถามว่า
ไม่มันเป็นตัวเขานี่นี่นี่ตัวขวาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
แต่ถามว่าใครกล้า confirm ว่าถ้าเกิดไม่ปะทะลูกเนี้ย
จะทันใช่ไหม
ใช
มัน่ต้องให้ฝ่ายที่ครองบอลลุกได้เปรียบ แล้วก็จังหวะตัดของจักรพันธ์น่ะ
อ่าใช่ใช่
มันเป็น DOGSO แบบไปเข้าข่ายทุกกรณีเพราะจักรพันธ์ไม่ได้พยายามเล่นที่ฟุตบอล
เป๊ะหมด
คือตัดไว้เลยเพราะ
ใช่ใช่ใช่
ขวางเลย
ว่าตอนนี้ถ้าดูภาพอีกมุมหนึ่งหลังประตูเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันแตะผ่าน
อ่าใช่
อ่า แล้วก็เหยียดขาขวางไว้เลย
อืม
ใช่
จริงๆมันอาจจะเป็นเป็น DOGSO challenge ได้แหละ เนี่ยพยายามเข้าบอล แต่สุดท้ายถ้าดูดีเนี่ย
อืม
ก็ไม่เจอ
ก็ขวางไว้เลย
อืมก็
อืม
อ่าขวางไว้เลย
ขวางไม่เจอบอล
สำหรับพี่ก็คือมันหลายคนเอาว่ามันติดเรื่องระยะทาง
อ่ามันไกล
มันคุยเหมือนกันเนาะ
มันไกล
พี่ตรงนะ
เออ ควรจะคุยระยะทาง
แต่ มันมีคำคำหนึ่งที่พี่เพิ่งไปอบรม A license มาไง
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าแล้วการันตีได้ไงว่าระยะทางขนาดเนี้ยเขาจะลากไปยิงไม่ได้
ใช่
อ่า
ต้องให้ฝ่ายลุกได้เปรียบไง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
อ่า
ใช่ใช่
การันตีได้ไหมว่าระยะทางไกลขนาดนี้เขาจะยิงไม่ได้
อ่า
อืม
ดังนั้นต้องให้ประโยชน์เขา
อ่าก็ต้องก็ถือว่าอันนี้ชัดเจนนะดูจากกฎกติกาด้วยรวม
ถูก อืม
ครับ
ไปถึงสถานการณ์ที่เราเห็นด้วย
ใช่ เพราะว่าระยะตรงนี้มันเข้าข่ายถึงสามข้อ
อืมอืมอืม
เพราะว่า
อ่าอ่า
มันพุ่งตรงเข้าหาประตู
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยแล้วแล้วสมมติเลี้ยงไล่เส้นเนี่ย
อืมใช่ใช่
เออ อันนี้อาจจะมองว่ายังไม่ได้วิถีบอลยังไม่ได้เข้าหาประตูเออประมาณนั้น
อืม เออเออเอออ่ะตามนั้นนะ
ครับ